สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนาย GoatFootball ครับผมวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลประจำวันที่ 31 สิงหาคมปี 2566 ครับวันนี้จะมีอยู่ 2 คู่ 2 มุมมาวิเคราะห์กันนะครับผมคู่แรกครับเป็นยูโรปาลีกครับผมสปาร์ตาปรากครับปะทะดินาโมซาเกร็บครับผมณเวลาเที่ยงคืนครับคู่ที่ 2 ครับยูโรปาลีกเช่นเดียวกันครับผมอาแจกปะทะคูโดโลโกเลสครับผมโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผม โอเคครับผมสำหรับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์บอลยูโรปาลีกครับผมสปาร์ตาปรากครับปะทะดินาโมซาเกร็บครับผมที่สนาม Impact Arena ครับผมณเวลาเที่ยงคืนครับราคาบอลต่อสปาร์ตาปรากครับ 0.75 ครับผมผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะครับวันที่ 25 เดือน 8 23 ครับดินาโมซาเกร็บชนะไป3-1 ครับวันที่ 7 เดือน 7 ปี 23 ครับดินาโมเสมอกับสปาร์ตาปรากครับ1-1 ครับผมวันที่ 3 เดือน 10 ปี 08 ครับสปาร์ตาปรากเสมอกับดินาโมไป3-3 ครับวันที่ 19 เดือน 9 08 ครับผมดินาโมซาเกร็บครับเสมอสปาร์ตาปรากไป0-0 ครับผมโอเคครับฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากสปาร์ตาปรากครับ27 เดือน 8 23 ครับชนะคาวิน่าไป3-1 ครับผมวันที่ 25 เดือน 8 ปี 23 ครับแพ้ดินาโมซาเกร็บไป1-3 ครับ19 เดือน 8 ปี 23 ครับเสมอเทลิปเซ่ไป1-1 ครับ16 เดือน 8 ปี 23 ครับเสมอโคเปนเฮเกนไป1-1 ครับที่ 22 เดือน 8 ปี 23 ครับชนะยับโรเนสไป5-1 ครับดูทางฝั่งดินาโมซาเกร็บนะครับผม28 เดือน 8 23 ครับชนะลีเยกาไป2-1 ครับในศึกโครเอเชียครับผมวันที่ 5 เดือน 8 ปี 23 ครับชนะสปาร์ตาปรากไป3-1 ครับในศึกยูโรป้าครับวันที่ 20 เดือน 8 ปี 23 ครับ AEK เอเธนครับ2-2 ครับในศึกแชมเปี้ยนลีกครับผม 16 เดือน 8 ปี 23 ครับแพ้ AEK เอเธนครับ1-2 ครับแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันครับผมวันที่ 6 เดือน 8 ปี 23 ครับเสมอ HNK กอริก้าไป0-1 ครับในศึกโครเอเชียครับสภาพทีมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับผมทางฝั่งสปาร์ตาปรากครับสภาพทีมวันนี้พวกเขาไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดครับโดยตัวหลักอย่างยานคุชตาฮาร์เปอร์ไครนิเนสและลูคัสฮารัสลินครับผมยังพร้อมลงสนามช่วยทีมเช่นเดิมครับทางฝั่งดินาโมซาเกร็บครับสภาพในวันนี้นั้นพวกเขาไม่มีปัญหาผู้บาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดครับผมโดยตัวหลักยังอยู่กันพร้อมหน้าครับไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ไพโควิชทาคุโร่คาเนโกะและลูก้าอีวานูเชคครับทางฝั่งทัศนะนะครับผมเกมนัดแรกที่ศึกโครเอเชียครับเป็นฝั่งของดินาโมซาเกร็บครับที่เปิดบ้านเอาชนะมาได้3-1 ครับทำให้โอกาสการเข้าสู่รอบถัดไปครับค่อนข้างสดใสเลยทีเดียวครับในเกมนี้ครับกลับมาลงเล่นที่เช็คครับบ้านของสปาร์ตาปรากครับเจ้าถิ่นคงเล่นแบบไม่มีอะไรจะเสียแล้วเหมือนกันราคาเปิดมาสปาร์ตาปรากครับผม 0.5 ครับแม้ว่าจะกลับมาลงเล่นในถิ่นของตัวเองก็จริงครับแต่ทางฝั่งสปาร์ตาปรากครับทว่าผลงานในเวทียุโรปของพวกเขาอ่ะดูไม่ค่อยดีเอาเสียเลยครับผมหลังจากลงเล่นในเกมยุโรปปีนี้ครับ3เก็บชัยชนะมาได้เพียงเกมเดียวครับยิ่งวันนี้ครับต้องรับมือกับการมาเยือนของดินาโมซาเกร็บครับผมที่ฟอร์มกำลังเข้าฝักครับดูแล้วโอกาสที่พวกเขาจะบุกเข้ามาย่ำแค้นถึงถิ่นเนี่ยเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวครับผมฟันธงครับรองดินาโมซาเกร็บครับเลิกเจ็บเลิกจนครับผมสกอร์ที่คาดครับเสมอ1-1 ครับแต่ความมั่นใจ7 เต็ม 10 ครับผม โอเคครับผมสำหรับคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟครับผมนัดที่ 2 อาแจกปะทะลูโดโกเลตครับผมที่สนามโยฮันครัฟอารีนาครับเวลาตี 1ณเวลาแห่งประเทศไทยครับราคาบอลครับต่ออาแจกครับ 1.75 ครับผมผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะครับวันที่ 25 เดือน 8 ปี 23 ครับลูโดโกเลตครับผมแพ้กับอาแจกไป1-4 ครับฟอร์ม5นัดล่าสุดของรายการนี้นะครับผมทางฝั่งอาแจกครับวันที่ 5 เดือน 8 ปี 23 ครับชนะลูโดโกเลตไป4-1 ครับ 24 เดือน 2 ปี 23 ครับแพ้กับยูนิโอนเบอร์ลินครับ1-3 ครับวันที่ 7 เดือน 2 ปี 23 ครับเสมอยูนิโอนเบอร์ลินไป0-0 ครับ 16 เดือน 4 ปี 21 เสมอโรมาไป1-1 ครับวันที่ 9 เดือน 4 ปี 21 ครับแพ้กับโรมไป1-2 ครับผมมาดูทางฝั่งลูโดโกเลตนะครับวันที่ 5 เดือน 8 ปี 23 ครับแพ้กับอาแจก1-4 ครับ 8 เดือน 8 ปี 23 ครับอาสตาน่าไป5-1 ครับวันที่ 8 เดือน 8 ปี 23 ครับแพ้อาสตาน่าไป1-2 ครับวันที่ 4 เดือน 11 ปี 22 ครับแพ้กับโรม่าไป1-3 ครับ 7 เดือน 10 ปี 22 ครับแพ้กับเรียลเบติสไป0-1 ครับผมมาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งอาแจกครับเจ้าบ้านดินแดงกังหันลมครับผมเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีโอกาสเข้ารอบสูงมากๆครับเนื่องจากการตุนสกอร์มาก่อนได้4-1 ครับแม้ว่าล่าสุดจะต้องเสียโมฮัมเหม็ดคูดุสปีกตัวรุกที่ตัดสินใจย้ายไปซบเวสต์แฮมแทนครับผมส่งผลให้ตอนนี้เสียแข้งหลักไปถึงแล้ว4รายด้วยกันครับผมโดยการทดแทนคือการส่งคาร์ลอส บอร์เกสครับที่เซ็นตัวมาจากแมนซิตี้ครับได้ลงทำหน้าที่แทนผนึกกำลังร่วมกับไบรอันบล็อบบี้ครับแล้วก็มีสตีเฟนเบิร์กไวท์ครับผมเป็น3ประสานในแดนบนต่อไปครับส่วนอีกหนึ่งตัวหัวหอกที่สำคัญคนใหม่ก็คือบูบาอักปอมครับผมที่ย้ายมาจากมิดเดิลสโป๊กครับต้องรอโอกาสลงสนามต่อไปครับต้องรอดูครับผมดูทางฝั่งลูโดโกเลตครับผมแขกรับเชิญจากบัลแกเรียครับเชื่อเหลือเกินครับว่าแบบนี้จะบุกไปได้โดยไม่มีอะไรต้องคิดมากครับเพราะเป็นฝ่ายตามหลังไปก่อน1-4 ครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามครับมีผู้เล่นเดี้ยงคาสต็อกอยู่ถึง4รายด้วยกันครับและนักเตะในแนวรับ3รายส่วนอีกคนนึงคือโครโวดูอาครับผมศูนย์หน้าคนใหม่นั่นเองส่วนที่เหลือจะไม่มีปัญหาการเตรียมวาง3ประสานอย่างเบรนาร์ดเทคเพเต้วารานคุชและคีริลเดชโปตอฟครับรอเป็น3ประสานสำคัญเช่นเคยมาดูทางฝั่งทัศนะนะครับผมแม้ทางอาแจกครับจะถล่มคู่แข่งมาได้ก่อนครับในเลกแรกถึง4-1 ครับแต่ก็ยังมั่นใจว่าแมตช์นี้จะถล่มคู่แข่งได้เช่นเคยเหมือนกันครับผมเพราะได้เปรียบจากการเล่นสนามในบ้านแถมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับไม่มีเกมลีกให้ลงเตะเพื่อไว้บู๊ในถ้วยนี้โดยเฉพาะครับผมยิ่งทำให้มั่นใจด้วยว่าแมตช์เนี้ยครับพร้อมเดินหน้าถลุงคู่แข่งเช่นเคยครับผมขณะที่ลูโดโกเลตครับผู้มาเยือนว่ากันตามตรงครับว่าแมตช์นี้ไม่มีอะไรให้ต้องลุ้นครับเพราะว่าสกอร์ตามหลังเยอะเกินครับแถมทริปเยือนคราวนี้อาจจะเลือกปล่อยจอยไปแล้วครับผมไปลุ้นในลีกนี้ก็ยังมีประโยชน์เสียกว่าครับทิ้งครับต่ออาแจก 1.75 ครับชี้ชัดครับอาแจกแจกโชคครับผมฟันธงอาแจกชนะครับ2-0 ครับอัตราความมั่นใจ7เต็ม10ครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีอยู่2คู่2มุมมาให้วิเคราะห์นะครับใครที่ชอบให้กดไลค์ใครที่ถูกใจให้กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ในเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม